มาต่อกันใน Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition นะครับ ใน อี พี ที่สี่ แล้ว หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการฟื้นฟูโดยการฉีดสเปรย์นะครับ ไม่รู้ว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำการกู้ชื่อเสียงแก๊งของเรามาได้ยังไง แต่เบื้องต้นขอรับโทรศัพท์ก่อนครับ
Carl, it's Officer Hernandez.
คราวนี้เจ้าหน้าที่เฮอร์นันเดสนะ ใครนะ
Officer Hernandez.
เจ้าหน้าที่เฮอร์นันเดส
I work with Tenpenny and Pulaski.
ที่ทำงานกับเทนพานีแล้วก็พูลาสกี้เนี่ยอ๋อไอเลวนั่นเอง
Oh, the bitch. What the hell you want?
ต้องการอะไร
Hey, show me some respect, boy.
เฮ้ ให้ความเคารพกันหน่อยพวก
Go fuck yourself.
ไปตาย ซะไอพวกเลวทั้งหลาย
You just they bitch.
You watch your tone, boy.
ระวัง ปากแกหน่อย
Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny.
ฟังนะ ฉันได้ข้อความมาจากเจ้าหน้าที่เทนพานี อย่าพยายามออกจากเมืองเพราะนั่นจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของ
Don't try and leave town. That would be a big mistake.
แกแน่ๆ
You hear me?
ได้ยินใช่ไหมพวกเราคอยจับตาดูแก
We're watching you.
Whatever you say, bitch.
อยู่ จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะไอ้เลวเว้ย เอาละครับ เราก็ไปดำเนินเรื่องต่อกันดีกว่านะครับ เข้าไปที่ marker สีแดงนี้เลย เฮ้
Hey, you gotta keep it real, man.
นายต้องทำมันให้สำเร็จนะเพื่อน
Man, nobody give a shit about the hood.
ไม่มีใครมาสนใจแก๊งนี้อยู่แล้ว ฉันสน
All they do is sell yay and ruin the place.
สิ่งที่พวกมันทำ ก็แค่ขายยา แล้วก็ทำลาย ที่นี่ไม่มีใครทำเพื่อแก๊งจริงๆหรอก
Crack ever made a gang tight?
ก็ไม่รู้สินะเพื่อน
What's up, y'all?
ว่าไงทุกคน
What's up, C J?
ว่าไงซีเจ
What's crack?
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
Man, all they care about is smoking and money.
พ วกมันสนใจแค่ บุหรี่แล้วก็เงิน
Can't knock a homie's hustle, sweet.
เท่านั้นแหละ แต่นายไปไล่ เคาะทีละบ้านไม่ได้นะพวกพวกมันไม่ใช่ทหาร
Mark thinks so. They idiots trying to be business.
พวกมันแค่อยากทำตัวเป็นนัก
Yeah, but they down with us, man.
ธุรกิจก็ใช่ แต่พวกนั้นมันจะเอากับเรา
All they down with is money.
ด้วยเหรอพวกมัน ต้องการแค่เงินเท่านั้นแหละ
C J, go down there and show these fools you mean business.
ซีเจ ไปแสดงให้พวกโง่ น่ะรู้จักคำว่าธุรกิจ
These chumps from the Ballas are sweating the homies.
หน่อยทำให้พวกบาลาดมารู้สึกกังวลใจกดดันมัน
Go put pressure on them. Do it.
จะเยอะแค่นั้น
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together.
แหละตอนนี้ควร ทำเพื่อแก๊งก็จริง แต่ เราควรไปเรียกเพื่อนๆของเรากลับมา ก่อนดีไหมเหมือนวันเก่าๆเนี่ย
Like the old days.
นายพูดถูกงั้นนาย
Yeah, and you right.
กับไรเดอร์ไปจัดการเรื่อง
You and Ryder gonna handle your business.
นี้ก็แล้วกัน
Man, they're a slave to their own mama.
เฮ้ ไอ้พวกที่ไม่เคารพแม่ตัวเองมันไม่น่าสนใจอะไรอยู่แล้วนะอย่าง
They don't care about nothing. You're naive, my friend.
โง่ไปหน่อยเลยเพื่อนสนใจสิ่งที่เราต้องทำดีกว่า
We gotta keep our focus.
We need some backup.
พวกเราต้องการกำลัง เสริม
You seen beat up?
นายเห็นบีดับมั้งไง
Nah,
ไม่อะ
but him and the homeboy Bear, they good to have on our side.
แต่คิด ว่าเขาน่าจะอยู่กับเพื่อน เขาที่ชื่อแบร์นะถ้าได้สองคนนี้มาช่วยก็เยี่ยมไป
Oh,
เลยใช่บิ๊ก
Big Bear?
แบร์หรือเปล่า
Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
ไอ้ที่อยู่กับ พ่อค้ายานะ สงสัยต้องไปแสดงความเสียใจกับมันสักหน่อยแล้ว
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
เฮ้ บีดับอยู่ไม่ไกล จากที่นี่เท่าไหร่นะ
The hood's all messed up, huh?
ถึงเวลาเก็บ กวาดพื้นที่ของเราแล้ว ใช่
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
นายต้องลองหาใครที่สามารถช่วย งานได้ได้จริงๆ
No wonder the families ain't up on it.
ไม่แปลกใจ เลยทำไมแก๊งมันถึงได้เละเทะขนาด นี้
Apart from Smoke,
ก็นอกจากสโมกสวีท
Sweet, and you know yours truly,
แล้วก็นายเท่านั้นแหละ ที่รู้จริง
Grove Street don't bang no more.
กรุ๊ปสตรีท จะต้องไม่มีการยิงอีกต่อไป
Yeah, just get blown.
ใช่ กวาดล้างมัน ให้หมด
For sure.
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อน เอาละครับ ตอนนี้ quest ภารกิจขึ้นมาแล้วนะครับ
Don't block me, homie.
ในแผนที่เป็นจุดสี่เหลี่ยมสีเหลืองครับ ระบบขึ้นมาบอกว่าเราสามารถกดขึ้นเพื่อเรียกในส่วนของไรเดอร์กลับได้นะครับ ในตอนที่เราเดินเท้านะครับ ก็บางทีอาจจะใช้ในขณะที่เราต่อสู้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค อยู่ไม่ไกลครับ ตามที่ไรเดอร์บอกเลย เลี้ยวอีกสองเลี้ยวก็ถึงแล้วครับ จะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ เล็กๆ ถึงเรียบร้อยครับ
Hey, slow down, fool.
เฮ้ช้าหน่อยพวกนายรู้เหรอว่า
You don't even know which store it is.
อยู่ห้องไหน
Whatever, man.
ห้องไหนก็ช่างมันสิ
This it?
ลองห้องนี้ไหมเออ
Yeah, this it right here.
ห้องเนี่ยถูกเลย
Open up!
เปิด
You sure he still live here?
มันยังอยู่ใช่ไหม เนี่ย
Fool, I told you this it.
อยู่สิ ฉัน บอกนายไปแล้วไง
Open up!
เปิด เดี๋ยวนี้
Who the fuck is it?
ใครมาฟะ
C J,
ซี เจ เหรอ
fuck you want?
นายต้องการบ้าอะไรเนี่ย ออกไปจากที่นี่ เลย
Fuck out of here.
Wait, hold up, man.
เดี๋ยวก่อนเพื่อน
What happened to for life, nigga?
มันเกิดอะไรขึ้นกับแกเนี่ย
The only thing that matters is the hood, homie.
อย่างเดียวที่มันจะเกิด ขึ้นคือมันเกิดขึ้นกับแก๊งเฟยแต่นายคงไม่มี
But you'll never understand what getting this money is like.
วันเข้าใจถึง วิธีการหาเงิน หรอก
You know what, man? Get the fuck out of here if you be laying on your back.
ตอนนี้นายก็รู้ แล้วออกไปจากที่นี่ซะก่อนที่จะโดนงัดหน้า
Big Bear, come check this fool.
บิ๊กแบร์มา จัดการไอ้โง่นี่หน่อยสิ
Hey, Bear?
เฮ้ยแบร์ บิ๊กแบร์นั่นนายเหรอ
Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood,
เฮ้ยนายยังอยู่กับแก๊ง เราอยู่หรือ
Nah, the only
homie, or what?
เปล่าเนี่ย ไม่
thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean.
อย่างเดียวที่แบร์มันทำ ก็คือสูบบุหรี่แล้วก็ทำความสะอาด บ้านให้ ฉันน่ะ
Ain't that right, Big Bear?
ใช่ไหมแบร์
Hell yeah. Hell yeah, what?
ใช่ ก็ได้ ใช่ก็ได้อะไรวะใช่ครับท่าน
Hell yeah, sir. Now go make that motherfucking toilet sparkle.
งั้นแกไปขัด ส้วมเลยไป
Oh, no, man.
โอ้ไม่เพื่อน
Bear, come on.
แบร์ มากับพวกเราเถอะ
Everyone likes to party sometimes, C J.
ทุกคนก็ชอบปาร์ตี้เป็นบางครั้งนะซีเจ
I'll see you around.
แล้วเจอกันนะ
Stay the fuck from round here,
ออกไปจากที่นี้ได้แล้วไปไอ้กรวก
punk.
Hey, nigga, fuck you.
เฮ้ยบ้าเอ้ย
Man,
แม่งเอ้ยบ้าจริงๆเลย
fucked up.
I see what you mean now, man.
ฉันเข้าใจที่ นายพูดแล้วนะ ถ้าไอ้ยานั่นมันสามารถเปลี่ยนบิ๊ก
Crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance.
แบร์กลายเป็น คนดูแลบ้านได้แล้วก็ พวกเราก็คงหมด หนทางแล้วแหละ
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city.
พวกขี้ยามันมีทุกที่ ในเมืองนั่นแหละทำใจซะ เถอะ
Piss me off.
Look like it's up to us then.
งั้น เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
Let's just cruise through the hood and bother somebody selling.
งั้นเราไป ลองหาไอ้คนที่มัน เอายามาปล่อยในละแวกบ้านเราดีกว่า แล้วก็ระบบขึ้นมานะครับ ตอนนี้ให้เราทำการจัดการคนขายยานะครับ ก็อยู่ไม่ไกลครับ อยู่ซอยถัดไปนี่เอง แต่ว่ายังไงเราไหนๆเราก็เอารถมาแล้วก็ขึ้นรถขับไปแล้วกันครับ อ้อมนิดนึง แล้วก็เลี้ยวอีกสองเลี้ยวครับ ก็น่าจะถึงเลย อยู่โอเคครับเจอแล้ว เป็นชุดสีเขียวพวกเราหรือเปล่าครับ
Hey, check it out.
เฮ้ยดู นั่นสิ
Somebody's selling to one of the homies.
ใครบางคนกำลังขายยาให้กับแก๊งเราด้วย ตอนแรกก็นึกว่าแก๊งเราเป็นคนขายครับ แต่สรุปว่ามีคนของแก๊งอื่นครับมาขายยา ในพื้นที่เรา
Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog?
เฮ้พวกฉันทำงานอยู่นะ นายต้องการอะไร นี่ไง นี่ไง
Come on in, homeboy. Hit.
แล้วรู้สึกว่าเราต้องมือเปล่าครับ อ๋อไม่ใช่มือเปล่า เรามีสีกระป๋องครับ แล้วไรเดอร์ทำอะไรครับ เดินไปเดินมา มือเปล่าครับ จ้วงจ้วงเรียบร้อยครับ
Man, I know this cat.
ฉันรู้จักหมอนี่นะ
He a punk used to run with a front yard baller O G from Idlewood.
มันเป็นพวกกุ้ย เคยวิ่งเล่นด้วยกันแถวสนามหญ้าบาลาด
I know his place. It's just across the tracks there.
ฉันรู้จัก บ้านมัน ข้ามทาง รถไฟนี่ไปเอง
Let's check it out.
ไปเช็คกันหน่อย ไหม
Hey, ain't that front yard turf?
เอ อ ไม่ใช่ สนามหญ้าหน้าบ้านแล้วเหรอเพื่อนอย่าบอก
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
นะว่านาย ป๊อตไม่ใช่ ฉันจะไปด้วย
Hey,
เฮ้ เก็บไม้
grab hold of that bat over there.
เบสบอลนั้นมาด้วย เอาละครับ ในที่สุดเราก็ได้อาวุธมาครับ แล้วก็ตอนนี้ระบบขึ้นมาบอกให้เราไปบ้านของพ่อค้ายานะครับ
Man, we on a serious mission now.
พวกเรากำลังทำภารกิจสำคัญเลยใช่ไหมเนี่ย
Man, don't sweat it, homie.
อย่าเพิ่งเบื่อไปเพื่อน ทุกคนก็รู้ว่าพวก
Everybody in the hood know Ballas a pussy.
บาลานั้นขี้คาด แล้วก็จากประสบการณ์ใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ เราอย่าเพิ่งทะเลอะทะล่าขับรถออกไปนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่เราจะชนตำรวจตายได้นะครับ ตรงนี้ ก็โอ้โห นี่ไงครับ บอกพูดไม่ทันขาดคำเลยครับ ตำรวจอยู่ดีโฉบมาเกือบจะชนท้ายครับ โอเคตรงนี้ผมล้อกำแพงบ้านไปแล้วกัน อ๋อ อยู่ใกล้ๆแค่นี้ครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ จอดเลย อือหือ
Man, you can smell a crack den a mile away.
กินยา เสพติดที่นี่แรงออกไปเป็นกิโลเลย
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
เข้าไปหาพวกมันแล้วแนะนำตัวพวกเราหน่อยดีกว่า แล้วก็น่าจะมีเรื่องแน่ๆครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอเช็คอาวุธสักนิดนึงครับ ไม้ที่เราเก็บมาได้ อ๋อโอเคครับ ยังอยู่ครับไม้ เบสบอลเตรียมพร้อมก่อนจะเข้าไปบวกนะครับ
Get out of my way.
ตรงนี้
Good afternoon, baller dope pushers.
สวัสดีไอ้พวกติดยาแก๊งบา ลาด
Grove Street O G's come to do damage.
ชาวแก๊งกรุ๊ปสตรีทของเราจะมาจัดการแกแล้ว ในห้องนั้นมันมีอะไรด้วยครับ ถ้าใครมองทันนะครับ
Fuck them Grove Street fools.
ไปตายซะไอ้พวกกรุ๊ปสตรีท
Grove Street going down.
กรุ๊ปสตรีท กำลังจะพังแล้วไม่ใช่เหรอ
Ninja these motherfuckers.
แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการ โอ้ย โดนลุม <laughs> โดนลุมครับ
Crap, huh?
พอดีว่าผมจะตีมาแล้วมันไม่จับโฟกัสครับ น่าจะต้องตีทีละตัวนะครับ ก็เดี๋ยวขอพยายามจะตีไอ้ตัวที่มันถือไม้เบสบอลก่อน โอเค ไรเดอร์มาช่วยครับ ยังไม่ตาย ซ้ำครับ ซ้ำ
Time to get chin checked.
แล้วก็โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ quest ขึ้นมานะครับ ให้เรากลับไปที่บ้านของสวีทครับ ก็ออกประตูนี้เลย
Now Ballas know Grove Street family's on their way back up.
ตอนนี้พวกแก๊งบาลาด ก็คงรู้แล้วว่าแก๊งกรุ๊ปสี่ของเรากลับมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ถอยรถเกมนี้ภาคนี้ต้องระวังสักนิดนึงเผื่อจะชนตำรวจครับ
For sure, homie.
ถูกต้องแล้ว พวกแต่ยิ่งไปกว่า
And what's more,
นั้นนายไม่วิ่งหนีฉันไป
I ain't run out on you. Times change.
เวลาเปลี่ยนนาย จริงๆ
Oh man, they gonna be mad at us.
อ๋อ เพื่อนคิดว่าพวกมันน่าจะโกรธพวก เราด้วยนะ
And I warn the gang later.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเตือนแก๊ง
For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
เอง สำหรับตอนนี้ มามีความสุขกับชัยชนะของเรากันดีกว่า แล้วก็บ้านของสวีทโอเคถึงแล้วครับ เรียบร้อย ไม่ไกลเท่าไหร่ก็จอดนิ่งๆครับ
Now that the base ain't getting pushed up in their faces,
ตอนนี้สิ่งที่เรา ทำอาจจะไม่มีผลต่อแก๊งนั้นเท่า ไหร่
maybe these fools should be up for some real banging.
แต่ หลังจากนี้เรา ต้องต่อสู้กันจริงๆแล้วแหละ
Yeah, Grove gonna get back on his feet now.
ใช่ กรุ๊ปสี่จะได้กลับมา แล้วจริงๆ
Show though.
ฉันคิดว่าอย่าง นั้น
Later, homie.
แล้วเจอกันนะเพื่อน ก็จบไปอีกหนึ่งภารกิจครับ ภารกิจนี้ได้ในส่วนของชื่อเสียงเพิ่มนะครับ แล้วก็ระบบขึ้นมาครับว่าเมื่อสักครู่นี้ เมื่อชื่อเสียงเพิ่มเราจะสามารถเรียกแก๊งไปเป็นพวกของเราได้ สูงสุด สอง คนครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ chapter นี้ภารกิจนี้จบเสร็จสิ้นครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ